เดี๋ยวพูดเยอะน้องค่อยยิ่งมีเสื้ออยู่ <laughs> เดี๋ยวบล็อกเจ้าของบ้านละเป็นเรื่องเลยงานนี้ พูดไม่ออกเลยนะ <laughs> อึบ มาข้างนี้เดี๋ยวทุกคน <laughs> อึบ น่ะทุกคือบรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้จ้ะบรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้ <laughs> ทีนี้ทุกคนเข้าใจหรือยังว่า เด็ดดอกไม้อยู่พื้นดินเนี่ย สะเทือนถึงดวงดาวเนี่ย มันก็เนี่ยคล้ายๆกับไมยราบนี่แหละคล้ายๆกับไมยราบเลย <laughs> อันตบที่สุพรรณสะเทือนถึงโอ้ยตบที่อุดรสะเทือนถึงสุพรรณบุรี <laughs> มีรายการร้อนนะมีรายการร้อนร้อนหนาวหนาวนะ <laughs> ใครมาดูไลฟ์นี้เนี่ยเราหาต้นไมยราบแป๊บเอาไว้ระบาย <laughs> คนโอ้ยรู้แล้วรู้แล้วบัดที่นี่โอ้ยรู้แล้ว ว่าจะยังไง เวลาโมโหอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะได้จัดสรรถูก <laughs> อึบนี่ <laughs> ทุกคนลองคิดเมนูนี้นะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันไง <laughs> หาถ้าใครไม่มีต้นไมยราบแถวบ้านนะ แจ้งนะเดี๋ยวส่งให้ไปปลูกเลยปลูกปุ๊บนี่ <laughs> ปลูกปุ๊บนี่ ทุกคนจะได้ไอเดียแล้วคนข้างตัวก็จะไม่กล้าแล้วทีนี้ป๊าดตบขนาดนี้เลยบอกสิเมีย ตบขนาดนี้เลย ถ้าใครไม่มีนะบอกนะเดี๋ยวจะจัดส่งฟรีเลยจ้ะจะจัดส่งฟรีเลย <laughs> แจ้งนะ แจ้งนะทุกคนแจ้งเลย ถ้าใครนี่นะไปปลูก สมมุติว่าบ้านใช่ไหมเราไปปลูกใส่กระถางเนี่ยถ้าเป็นคอนโดนะอุ้ยยิ่งสะดวกจ้ะปลูกแล้วก็ใส่กระถาง หาที่ห้อยระยะเลย ห้อยโชว์เลยพอตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหมคือถ้าเรากำลังรู้สึกว่าเราเคืองมากๆนะสิเมียเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยโอ้ยโอ้แต่มันสวยจังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสวยมันสวย <coughs> มันเป็นทรงพุ่มขยายออกนะทุกคนมันเป็นทรงพุ่มขยายออกนะใครยังไม่รู้จักใครก็ทักทายทำความรู้จักกันนะบอกแล้วว่า <laughs> ถ้ามาบ้านยายป้านี้เนี่ย ก็จะเจอประมาณนี้แหละจ้ะก็จะเจอประมาณนี้แหละ โอ้แต่มันสวยจ้ะนี่มันสวยมันสวย เคืองสามีจะได้ระบายฝนจะมาแล้วนั่น <laughs> ยังว่าอยู่นี่พี่เปียก แต่ว่ามันยังไม่นี่ก็โอเค ยังไม่นี่อยู่ คือถ้าใครต้องการเนี่ยบอกเลยนะ ส่งฟรีจ้ะ เรามาระบายช่วยกัน นอนดึกเพราะกิ๊กสาวเหรอ คุยกับสาวเหรอ พูดไม่รู้เรื่องกันสิแม่ ห้อยเนี่ย มันจะออกเป็นพวงยาวจ้ะ เออ มันจะแผ่ขยาย มันจะแผ่ขยายสวยมากทุกคน ดอกก็สวย ดอกก็สวย ปลูกใส่กระถางไว้เลยจ้ะ ญี่ปุ่นเขาเอาใส่กระถาง พี่เตือนเวลาแผ่นดินไหว ใช่ไหม พี่แม่สีใช่ไหม นี่ <laughs> ถ้าใครต้องการบอกนะ เดี๋ยวจัดให้ฟรีเลยจ้ะ เออ จัดให้ฟรี แล้วก็ทำแบบพี่ชมเลยนะ ทำแบบพี่ชมเลยนะ บอกว่า เวลาไม่สบาย ใครพาไปหาหมอ ฮึ ไหนพูดไม่รู้เรื่อง นอนดึกทำไม เวลาไม่สบายเนี่ย ใครดูแล ใครต้มข้าวต้มให้กิน ใครพาไปหาหมอ พูดไม่รู้เรื่อง ทำไมถึงพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เออ ไปจ้อแจ้สาวเหรอ เฮ้อ <laughs> นี่ เห็นไหมทุกคน เนี่ย ว่านอนสอนง่ายนะ เนี่ย ว่านอนสอนง่ายมาก <laughs> ไปพวกเราแยกย้ายเถอะ <laughs> แต่มันสวย มันสวยจ้ะ เออ มันสวย อย่าเพิ่งแยกย้าย <laughs> แต่ว่ามันสวย มันสวย ดูมันสวยมาก อันนี้นี่ที่บ้านทุกคนเรียกดอกอะไร โอ้ คือมันไอ้นี่ไหม มันสวยไหม เออ เนี่ย มันสวยมากจ้ะ อย่าเพิ่งแยกย้ายสิ <laughs> จะแยกย้ายไปไหน ตอนนี้นี่เป็นช่วงแนะนำพืชจ้ะ เป็นช่วงแนะนำพืช